เขาบอกแม่สงสารนาราไหมสงสารไม่ทำไมทำไมต้องไปสงสารมันเป็นเหี้ย ตอนที่มันมีเงินน่ะมันหยิ่งจองหองจะตาย มันดื้ออีนาราเนี่ย เราแนะนำมันดีๆอ่ะอย่าไปสร้างศัตรู จะเป็นศัตรูกับสื่ออ่ะมันแบบว่าให้เป็นไปตามกระบวนการทางศาลก็ให้มันเป็นไปสิเห็นไหมมันก็อยู่ในคุกเห็นไหม
แรงมากค่ะคุณผู้ชม แม่ลีน่าจังนะคะลั่นไม่สงสารนาราค่ะมันนะคะหลังนาราค่ะเพิ่งได้ออกจากคุกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไม่กี่วันนะคะทั้งยังด่าแซบค่ะจองหองนะคะแนะนำดีๆแต่ดื้อจนชีวิตต้องเป็นแบบนี้ จากกรณีเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะเวลาประมาณ 21 นาฬิกานะคะศาลอาญามีคำสั่งให้ประกันตัวชั่วคราวนายอนิวัติประทุมถิ่นค่ะหรือว่านาราเครปกระเทยนะคะวัย 23 ปีค่ะเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะผู้ต้องหาคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนกรณีโกงกล่องสุ่มทองค่ะแต่ยังไม่ทันได้รับอิสรภาพค่ะตำรวจสน.ประชาชื่นก็เดินทางมารับตัวนารานะคะถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่ออายัดตัวเอาไว้ค่ะส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะดำเนินคดีต่อนะคะในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์กระทั่งล่าสุดนะคะเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานาราได้โพสต์ภาพกราบเท้าครอบครัวนะคะและคลิปนาทีกลับบ้านครั้งแรกค่ะสวมกอดครอบครัวทั้งน้ำตา
ปลา ใครเนี่ย
ทำไมดำแล้วไม่ขาวเหมือนคนเลย
นำมาสิ
หน้าดำปีเลย
ต่อมาค่ะในเย็นวันเดียวกันนะคะนาราเครปกระเทยค่ะได้ไลฟ์สดนะคะเปิดใจครั้งแรกหลังออกคุกค่ะได้รับบทเรียนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะจากการกระทำที่ผิดพลาดของตัวเองทำให้ไม่เหลืออะไรเลยนะคะแม้แต่เสื้อผ้าที่จะใส่เหลือแต่ชีวิตค่ะที่ต้องสู้ต่อนะคะขอเดินหน้าใหม่เริ่มใหม่ค่ะหาเงินชดใช้ผู้เสียหายลั่นเหลือเงินติดตัวแค่5 บาทนะคะวอนเจ้าหนี้ให้เวลาหน่อยค่ะสัญญาจะไม่เห็นนาราคนเดิมอีกทั้งนี้ค่ะในส่วนของเจ้าหนี้ทุกคนนะคะสาวนารานะคะบอกว่าต้องกราบขอโทษค่ะที่ทำให้ทุกคนต้องรอนะคะอย่างหนึ่งที่เธอดีใจค่ะคือยังมีคนที่ support แล้วก็รอเธอได้แต่ว่านี่เป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้เธอค่ะอยากลุกขึ้นสู้และสำหรับเหล่าผู้เสียหายค่ะนารานะคะเผยว่าตอนที่เธออยู่ข้างในค่ะเธอก็ทะเยอทะยานทำทุกอย่างเลยนะคะให้ได้เงินค่ะไม่ว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนนะคะได้มาครั้งละ500 1,000นะคะก็นำไปใช้เยียวยาผู้เสียหายทั้งหมดค่ะแม้ว่าจะไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่เธอก็พยายามชดใช้จนยอดหนี้ลดลงนะคะจากเดิมค่ะอยู่ที่ 120 กว่าล้านนะคะตอนนี้ค่ะเหลือราวๆประมาณ 30-35 ล้านเท่านั้นสู้ทำทุกอย่างค่ะเพื่อหาเงินใช้หนี้ทุกคนให้หมดโอกาสครั้งนี้นะคะมันสำคัญที่สุดสำหรับนาราค่ะเธอออกมานะคะเธอจะสู้ค่ะแล้วก็จะทำงานขยันเพื่อที่จะมีเงินไปใช้หนี้ให้กับผู้เสียหายทุกคนนะคะตั้งแต่วันที่โดนจับจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเธอก็ยังพยายามหาเงินคืนผู้เสียหายนะคะแต่ว่าในตอนนี้ขอเวลาเธอหน่อยค่ะเพราะว่าเธอนะคะออกมามีเงินแค่5บาทติดตัวแล้วเธอก็โดนอายัดตัวเอาไว้ต่อค่ะโทรศัพท์ก็ไม่มีรถก็ไม่มีนะคะแม้กระทั่งแต่เสื้อผ้าก็ยังไม่มีนะคะไม่เหลืออะไรเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายยังเหลือตัวตนของเธอยังเหลือครอบครัวนะคะแล้วก็จากนี้ค่ะจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
ศาลเลยตัดสินค่ะแล้วก็ ปล่อยตัวนาราในการที่รอลงอาญาว่านาราเนี่ยไม่มีเจตนาที่โกงกับผู้เสียหายมันคือบทเรียน มันคือความผิดพลาดแล้วก็ขอเวลาหน่อยเพราะนาราออกมานารามีเงินแค่5บาทโทรศัพท์ไม่มีรถไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าก็ยังไม่มีตั้งแต่นาราเนี่ยได้เข้าไปอยู่เนี่ยนาราก็มีการที่ ทะเยอทะยาสู้หาเงินได้มากน้อยแค่ไหนนาราก็มีการเยียวยาผู้เสียหายทั้งหมด จากยอดที่120ล้านนะคะที่นาราเป็นหนี้อยู่ตอนนี้หนี้นาราอยู่ที่ประมาณ30ล้าน และครั้งนี้นาราจะกลับมาเป็นนาราคนใหม่ และนาราสัญญาว่าทุกคนจะไม่เห็นนารา ในภาพเดิม
ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแม่ลีน่าจังค่ะได้ออกมาฟาดแรงทำสะดุ้งเลยนะคะเมื่อมีคนถามแม่ลีน่าว่าสงสารนาราไหมนะคะงานนี้ทำเอาคนที่ได้ฟังคำตอบเนี่ยน่าจะช็อกกันไม่น้อยเลยล่ะค่ะเมื่อแม่ลีน่านะคะตอบว่าสงสารมันทำไมทำไมต้องสงสารมันสงสารมันทำไมอีบ้าแฉตอนที่มันมีเงินเนี่ยมันหยิ่งจองหองจะตายเล่านะคะว่านาราค่ะเคยโทรมาหาตนค่ะบอกว่าจะจ้างงานจ้างให้ไปสัมภาษณ์นาราแล้วก็แม่ตั๊กก่อนกนกนะคะตนได้บอกไปว่า150,000นารานะคะบอกว่าจะให้เลขาติดต่อมาแต่ก็หายหัวไปเลยและมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่นารานะคะไปว่าคุณแซคพิธีกรข่าวช่องท็อปนิวส์ค่ะเขานะคะก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ตนก็เลยบอกให้นาราเนี่ยไปขอโทษเขาแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายเขาเดี๋ยวแซคเนี่ยเขาก็ถอนแจ้งความให้แต่นาราบอกว่าให้มันเป็นไปตามกระบวนการของศาลก็ให้มันเป็นไปสิเห็นไหมสุดท้ายก็ไปอยู่ในคุกเราแนะนำดีๆแล้วก็ไปทะเลาะกับเต๋าทีวีภูเราก็บอกว่าให้ไปขอโทษเขาซะอย่าไปสร้างศัตรูมันไม่มีประโยชน์เป็นศัตรูกับสื่ออย่าพลาดถ้าวันไหนพลาดเนี่ยก็จะโดนขุดคุยมันก็บอกว่าหนูไม่ขอโทษมันดื้ออีนาราเนี่ยตนเคยโทรไปบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงขอโทษได้ก็ขอโทษแล้วเป็นไงชีวิตมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แล้วทำไมต้องไปสงสารต้องสงสารผู้เสียหายที่โดนมันหลอก
เขาบอกแม่สงสารนาราไหมสงสารไม่ทำไม ทำไมต้องไปสงสารมันสงสารทำไมอีบ้า ตอนที่มันมีเงินน่ะมันหยิ่งจองหองจะตาย มันโทรมาหากู บอกว่าจะจ้างกูไปสัมภาษณ์มันเพราะมันเห็นกูไปสัมภาษณ์แม่ตั๊กก่อนกนกกูบอกว่า150,000แล้วมันก็หายหัวไปเลยมาเดี๋ยวให้เลขาติดต่อมาแล้วมันก็หายหัวไปเลย แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งมันไปว่าแซคธราดลที่อักษร พิธีกรช่องท็อปนิวแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย แซคก็ไปแจ้งความไว้แม่ก็บอกมันบอกให้ไปขอโทษแซคแล้วเดี๋ยวแซคเขาถอนแจ้งความให้ชดใช้แซคสักแสน 200,000ค่าเสียหายก็จะได้ถอนแจ้งความให้ มันบอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการทางศาลก็ให้มันเป็นไปสิเห็นไหมมันก็อยู่ในคุกเห็นไหม เราแนะนำมันดีๆอ่ะ แล้วมันก็ทะเลาะกับไอ้เต๋าทีวีพูเราก็บอกมันบอกให้ไปขอโทษเต๋าซะมึงอย่าไปสร้างศัตรู มึงไปสร้างศัตรูน่ะ มันไม่มีประโยชน์เป็นศัตรูกับสื่ออ่ะ เขาก็ขุดคุยมึงไปขุดคุยมึงอย่าพลาดมึงพลาดวันไหนมึงก็โดนขุดคุยมันก็บอกหนูไม่ขอโทษพี่เต๋า แล้วเป็นไงล่ะมันดื้ออีนาราเนี่ยฉันเคยโทรไปบอกมันน่ะ บอกว่าบางอย่างอ่ะ เลี่ยงได้เราก็เลี่ยงขอโทษได้เราก็ขอโทษบอกหนูไม่ขอโทษพี่เต๋า หนูไม่ขอโทษแซคธนาดลท็อปนิวแล้วเป็นไงชีวิตมันอ่ะชีวิตมันเลยกลายเป็นแบบนี้คุณผู้ชม แล้วมันต้องไปสงสารมันเนี่ย มึงต้องสงสารคนที่โดนมันหลอกผู้เสียหายที่โดนมันหลอกอ่ะ
ก็เรียกได้ว่ามีหน้าชากันบ้างค่ะกับคำตอบของแม่ลีน่าจังนะคะซึ่งกระแสคอมเมนต์ค่ะก็มีทั้งสองฝั่งนะคะบางคนค่ะก็บอกว่าแม่ลีน่าจังเนี่ยพูดถูกแล้วแต่หลายคนค่ะก็ไม่เห็นด้วยนะคะแล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ